ระบบนิเวศภายในตำบลห้วยม่วง จากการสำรวจระบบนิเวศแหล่งน้ำในตำบลห้วยม่วง พบว่าเป็นไบโอมแหล่งน้ำจืด โดยทั่วไปประกอบด้วยแหล่งน้ำนิ่ง สระ หนอง คลอง บึง จากที่สำรวจพบว่ามีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ในตำบลห้วยม่วง ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วง สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปในบริเวณนั้นร่มรื่น แต่จากการสำรวจแหล่งน้ำพบว่า บริเวณนั้นมีขยะและสารเคมีปนเปื้อนอยู่ในบางบริเวณ จึงส่งผลทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นตาย การส่องผ่านของแสงสู่แหล่งน้ำ มีความลึกของน้ำประมาณ 85 เซนติเมตร ที่สามารถมองเห็นวัตถุด้วยตาเปล่า และอุณหภูมิน้ำที่ผิวน้ำในน้ำลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตร อยู่ที่ 23.4 องศาเซลเซียส อ่างเก็บน้ำบ้านซับสมบูรณ์ สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปในบริเวณนั้นร่มรื่น ไม่มีสารเคมีและกลิ่นเหม็นปนเปื้อนอยู่ มีจอกและแหนเกาะอยู่บนผิวน้ำใกล้บริเวณชายฝั่ง และมีอุณหภูมิบนผิวน้ำอยู่ที่ 26.5 องศาเซลเซียส อ่างเก็บน้ำห้วยข่า สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปมีอากาศค่อนข้างร้อน และมีประมาณน้ำลดลง มีจอกและแหนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก อุณหภูมิบนผิวน้ำอยู่ที่ 28.2 องศาเซลเซียส ส่วนระบบนิเวศบนบกภายในตำบลห้วยม่วง สภาพแวดล้อมโดยทั่วไป พื้นที่ตำบลห้วยม่วงส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าสงวนสลับกับที่ลาดเชิงเขา มีลำน้ำธรรมชาติไหลผ่าน เพราะติดกับอุทยานภูผาม่าน มีจำนวนพื้นที่ทั้งหมด 51,732.71 ไร่ หรือประมาณ 91.41 ตารางกิโลเมตร ลักษณะดินภายในตำบลห้วยม่วงบางพื้นที่เป็นดินทรายผสมดินเหนียว ส่วนมากเป็นดินร่วน และมีหินกรวดผสมอยู่เล็กน้อย อุณหภูมิของดินที่ระดับความลึกอย่างน้อย 20 เซนติเมตร อยู่ที่ 28.5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิของดินชั้นบนอยู่ที่ 29.9 องศาเซลเซียส สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศบนบกมีการทำปศุสัตว์เลี้ยงโคกระบือ เป็นจำนวนมาก ลักษณะพืชพรรณในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน พืชพรรณในบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน นับได้ว่าเป็นตัวแทนของพันธุ์ไม้ในเขตโซนร้อน ที่มีลักษณะดีบริเวณหนึ่งของประเทศไทย สภาพป่าไม้ในบางพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ เคยผ่านการสัมปทานทำไม้มาก่อนที่จะประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติ ในวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2534 สภาพป่าในเขตอุทยานแห่งชาติประกอบด้วยสภาพป่าดิบแล้ง พันธุ์ไม้ที่สำคัญในป่าดิบแล้ง เป็นไม้ตระกูลยาง เช่นเดียวกับป่าดิบแล้งทั่วไป พันธุ์ไม้ที่สำคัญ เช่น ตะเคียนทอง ตะเคียนหิน ส่วนพันธุ์ไม้พื้นล่างมีพืชตระกูลขิงข่า หวายป่า กล้วยป่า เฟิร์นชนิดต่างๆ และไม้ตระกูลปาล์ม ไม้ลานขึ้นปะปนรวมอยู่ ป่าชนิดนี้จะพบกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ตามที่ราบหรือตามหุบเขาที่มีลำห้วย และสภาพโดยรวมภายในอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ตามเส้นทางเดินป่าจะพบสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆ และดอกไม้พืชพันธุ์ตามธรรมชาติ จากที่กล่าวมาข้างต้น ตำบลห้วยม่วง เป็นตำบลที่มีความอุดมสมบูรณ์รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสภาพแวดล้อม ทางกายภาพที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาศัยอยู่ เรียกว่าระบบนิเวศ